สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาพบกันกับเล่าหลอนก่อนเที่ยงคืน ครั้งนี้เป็น อี พี หนึ่ง เป็นการเริ่มต้นที่เราจะเล่าเรื่อง วันนี้เสนอ คืนหลอนวันฮันนีมูน นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคู่รักคู่หนึ่ง นัทกับแนน คู่รักที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ทั้งคู่อยู่คนละคณะ เมื่อจบมานัททำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนแนนทำงานออฟฟิศอยู่แถวสาทร ตอนนี้ทั้งสองแต่งงานกันได้ปีกว่าๆแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวไหนกันเลย นัทต้องทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ส่วนแนนต้องทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ด้วยภาระหน้าที่การทำงานและวันหยุดที่ค่อนข้างจะน้อย จึงทำให้ทั้งสองยังไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวไหนกัน จนกระทั่งในปีนี้ ทั้งคู่ ได้มีวันหยุดที่ตรงกัน จึงได้ปรึกษากันถึงเรื่องที่จะต้องไปเที่ยว ทั้งคู่ได้ปรึกษากันว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ทั้งคู่ตั้งใจจะใช้พักร้อนบางส่วน ที่มีเพื่อที่จะไปเที่ยวในครั้งนี้ หลังจากช่วยกันหาสถานที่เที่ยวกันอยู่หลายวัน ก็เห็นตรงกัน ที่จะไปเที่ยวทะเลแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพราะว่าเขาใช้เวลาไม่เยอะในการเที่ยวครั้งนี้จึงจำเป็นต้องประหยัดเวลาในการเดินทาง ซึ่งทะเลในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใช้เวลาเดินทางไม่นาน การเดินทางก็เพียงแค่ประมาณสามชั่วโมงเท่านั้น จึงเหมาะกับการเที่ยวในครั้งนี้มาก ทั้งคู่ได้เลือกสถานที่พักแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดชายหาด แต่ราคาไม่แพง เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ จนถึงวันที่ทั้งคู่ จะได้เดินทางไปเที่ยวอย่างที่ตั้งใจกันไว้ ทั้งคู่ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะได้ไปถึงที่พักแต่เช้า และจะได้มีเวลาเที่ยวกันได้มากขึ้น เมื่อไปถึงรีสอร์ทแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่า ในวันที่ไปนั้น ไม่ได้ตรงกับวันเทศกาลใดๆ การมาท่องเที่ยวของผู้คนนั้นจึงค่อนข้างบางตา นัทได้ขับรถมาถึงสถานที่พักของเขา เมื่อเข้าจอดที่ลานจอดรถของรีสอร์ทนั้นแล้ว ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้ถึงสถานที่นี้คือ ความเงียบและวังเวง เพราะเหมือนแทบจะไม่มีคนมาเที่ยวเลย เมื่อนัดจอดรถเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้ก้าวลงจากรถ ทันทีที่นัดลงจากรถมานั้น ได้มีลมพัดมาวูบหนึ่งปะทะเข้าที่ใบหน้าพร้อมกับทั้งกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกมะลิ นัดหันไปถามแนนว่า ได้กลิ่นหอมอะไรไม่รู้ คล้ายดอกมะลิเลยหอมดีนะ หอมเย็นๆสดชื่นดี แนนหันไปมองรอบๆบริเวณลานจอดรถของที่พัก แล้วพูดขึ้นว่า จะบ้าเหรอนัด แถวนี้ไม่มีต้นมะลิสักต้น กลิ่นดอกมะลิจะมาจากไหน เมื่อนัดหันไปมองรอบๆบริเวณ ก็เห็นเป็นอย่างที่แนนบอก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ทั้งคู่ได้เดินเข้าไปที่ล็อบบี้ เพื่อที่จะทำการเลือกห้องและเช็คอิน ระหว่างทางที่จะเข้าไปนั้น มีพนักงานสาวเดินมาสอบถาม และเดินนำหน้าทั้งคู่ไปที่ล็อบบี้ เนื่องจากรีสอร์ทที่พักนั้นเป็นแบบระดับกลางๆ จึงไม่มีพนักงานที่จะมาเข็นกระเป๋าให้ ทั้งคู่จึงได้เดินไปที่รถ และนำกระเป๋าสัมภาระทั้งหมด เดินไปที่ห้องพัก โดยที่มีแม่บ้านเดินนำไป เพื่อทำการเปิดประตู และได้บอกกล่าวชี้แจงการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในห้อง หลังจากเข้าห้องพักและเก็บของต่างๆจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นัดก็ได้โทรสั่งอาหารมากินที่ห้อง ทั้งคู่วางแผนที่จะเที่ยวกันในช่วงเย็น เพราะช่วงบ่ายเขาตั้งใจที่จะลงเล่นน้ำทะเลกัน ในระหว่างที่รออาหารนั้น นัดก็เอนหลังหลับตา กะว่าจะพักสายตาสักนิดหนึ่ง แต่ก็ได้เผลอหลับไป ในขณะที่หลับอยู่นั้น นัดได้ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เปิดประตูห้องเข้ามา แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำ จากนั้นก็ได้ยินเสียงสะอื้น ซึ่งในฝันนั้น นัดกำลังจะลุกขึ้นไปดู เพื่อที่จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะแนนปลุกขึ้นมา เนื่องจากอาหารที่สั่งไว้มาส่งแล้ว เมื่อทั้งสองกินอาหารเสร็จ ก็นั่งพักผ่อนอยู่ในห้อง เพื่อให้อาหารที่กินนั้นย่อยไปสักนิดหนึ่งก่อน จนกระทั่งเวลาเลยมาประมาณเที่ยงกว่าๆทั้งคู่ก็เตรียมตัวที่จะลงไปเล่นน้ำทะเลกัน ในขณะที่ ออกจากห้อง นัท ได้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆกับดอกมะลิอีกครั้ง นัทมองไปรอบๆบริเวณนั้นทันที เพื่อที่จะได้รู้ว่า กลิ่นนี้มาจากที่ไหน เพราะเวลานั้น ไม่มีลมพัดมาเลยสักนิดหนึ่ง และในรอบๆบริเวณ ก็ไม่มีต้นมะลิอยู่เลย แล้วแนนที่เดินออกมาก่อนนั้นก็ได้ตะโกนเรียกนัทให้รีบเดินตามมา นัทรีบล็อกประตูแล้วเดินตามไปทันที ทั้งคู่เล่นน้ำทะเลกันอยู่สักพักใหญ่ๆจนกระทั่งเหนื่อย ก็เดินกลับมาเข้าที่ห้องพัก เมื่อกลับมาถึงห้องพักแล้ว แนน ก็เข้าห้องน้ำเพื่อล้างตัวก่อน ส่วนนัท นั่งรออยู่ข้างนอก ในระหว่างที่รออยู่นั้น ก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกมะลิอีกครั้ง ทำให้น่าสงสัยว่า ทำไมเขา ถึงได้กลิ่นหอมดอกมะลิบ่อยมาก เมื่อแนนออกมาจากห้องน้ำแล้ว ก็ถึงคิวของนัท นัทจึงลุกเข้าไปล้างตัวต่อทันที ในขณะที่อาบน้ำอยู่นั้น นัทรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะในห้องน้ำมีเขาอยู่แค่เพียงคนเดียว จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนมายืนอยู่ข้างหลังเขา หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว นัทก็ได้ปิดฝักบัว และเดินมาหยิบผ้าเช็ดตัวที่ราวแขวนผ้า ซึ่งข้างๆราวแขวนผ้านั้น จะมีกระจก กระจกสองหน้าที่อยู่ติดผนัง แขวนอยู่เหนืออ่างล้างหน้า ในขณะที่นัดเช็ดผมอยู่นั้น หางตาของนัดก็ได้เหลือบไปมองในกระจก เห็นเงาคล้ายๆผู้หญิงยืนอยู่ข้างในตรงฝักบัวที่อาบน้ำ นัดตกใจ รีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรตรงฝักบัวอาบน้ำ เมื่อมองไปรอบๆห้องน้ำอีกครั้ง ก็ไม่เห็นอะไร เป็นที่ผิดปกติ จึงคิดในใจว่า ตาอาจจะฝาดไปเองก็ได้ หลังจากแต่งตัวเสร็จ นัดกับแนนก็นั่งพักผ่อนกัน และเตรียมหาโปรแกรมที่จะไปเที่ยวในช่วงเย็น เมื่อถึงเวลา ห้าโมงเย็น นัดกับแนน ก็ออกจากที่พัก ทั้งคู่ ไปเดินเที่ยวตลาดนัด เดินถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆตามสถานท่องเที่ยว จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงประมาณสามทุ่มครึ่ง ทั้งคู่ก็ขึ้นรถเพื่อที่จะกลับที่พัก ทั้งคู่นั่งพักผ่อนอยู่ในห้อง ทั้งคู่มาขัดเลิกและนั่งดูรูปถ่ายที่ถ่ายมาด้วยกัน เวลาได้เดินผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเที่ยงคืน ทั้งคู่ก็เริ่มง่วงนอน จึงได้ปิดไฟและเข้านอน ด้วยความเพลียและความเหนื่อยจากการเดินทางและเล่นน้ำทะเลในช่วงเที่ยงจนถึงค่ำแล้ว ในคืนนั้นทั้งคู่ก็หลับสนิท ภายในห้องพักที่เงียบสงัด จะมีก็เพียงแค่เสียงนาฬิกาเดิน กับเสียงแอร์ที่เปิด เพราะแอร์นี้ค่อนข้างจะเก่าแล้ว จึงมีเสียงค่อนข้างจะดังนิดหนึ่ง เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประมาณตีสอง อยู่ๆ เสียงชักโครกก็ดังขึ้น แต่มันน่าแปลกตรงที่ว่า ไม่มีเสียงเปิดหรือปิดประตูแต่อย่างใด จนเวลาผ่านไปอีกประมาณสักสิบนาที เสียงชักโครกก็ได้ดังขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วก็เงียบไป หลังจากนั้นก็เงียบไปจนถึงประมาณตีสาม เสียงชักโครกก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าครั้งนี้ เมื่อเสียงชักโครกเงียบลง กลับมีเสียงเปิดน้ำที่อ่างล้างหน้า นัทที่นอนอยู่บนเตียง ด้วยความงัวเงีย พูดขึ้นมาถามแนนว่า แนน ท้องเสียหรือเปล่า ทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยจัง แต่ไม่มีเสียงตอบใดๆจากแนน ด้วยความเหนื่อยและง่วง นัทก็หลับต่อไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ในเช้าวันใหม่ หลังจากที่ทั้งคู่นั่งกินอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว ก็ได้นั่งคุยเล่นสัพเพเหระกันไป จนกระทั่งนัทถามแนนว่า เมื่อคืนทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยจัง ท้องเสียหรือเปล่า เมื่อแนนได้ยินคำถามก็นั่งนิ่ง แล้วตอบกลับมาว่า เมื่อคืนแนนไม่ได้ลุกเข้าห้องน้ำเลยนะ พอหัวถึงหมอนก็หลับไม่รู้เรื่องจนถึงเช้าเลย นัทก็พูดต่อ เมื่อคืนได้ยินเสียงกดชักโครกตั้งสามรอบ ถ้าไม่ใช่แนน แล้วจะเป็นใครล่ะ แนนก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะมัวแต่นั่งคิดว่า วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนดี เวลาผ่านมาจนถึงเก้าโมงเช้า ทั้งคู่ได้ขับรถออกจากที่พัก เพื่อไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่ได้ตระเตรียมกันไว้ ทั้งคู่ได้ถ่ายรูปเซลฟี่ตามสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เนื่องจากการลามาเที่ยวครั้งนี้มาเพียงแค่สามวันเท่านั้น ซึ่งพรุ่งนี้ทั้งคู่ก็ต้องเดินทางกลับแล้ว ทั้งคู่จึงตั้งใจที่จะเที่ยวให้ได้มากที่สุด เที่ยวกันจนกระทั่งค่ำ นัทได้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไปแล้ว เมื่อกลับมาถึงที่พัก ด้วยความเหนื่อยจากการที่เที่ยวมาทั้งวัน ทั้งคู่ก็ได้อาบน้ำและแต่งตัวนอนนั้นเป็นเวลาก่อนเที่ยงคืน เวลาได้เดินผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งตีหนึ่ง ในห้องที่เงียบสงัดเหมือนเดิม มีแค่เสียงนาฬิกาแขวนผนังและเสียงแอร์ นัทที่นอนอยู่ก็ได้ยินเสียงก๊อกน้ำที่อ่างล้างหน้าเปิด ด้วยความสงสัยจึงพลิกตัวกลับไปดูที่แนน ก็ยังเห็นว่าแนนยังนอนอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร เลยลุกขึ้นไปปิดก๊อกน้ำแล้วเดินกลับมานอนต่อ เวลาผ่านมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ในขณะที่นัดหลับอยู่ นัดรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่ข้อเท้าของเขา ด้วยความตกใจ นัด กระโดดขึ้นมานั่ง และหันไปมองดูที่ปลายเตียง แต่ก็ไม่เห็นอะไร หันไปมองที่แนน แนนก็ยังคงหลับคุมโปงอยู่เหมือนเดิม นัดพยายามเขย่าแนนและเรียก แนนก็ยังไม่ยอมตื่น ด้วยความกลัว นิดๆ แต่นัดก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยนอนคุมโปงและพยายามข่มตาให้หลับ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนกระทั่งนัดหลับไป แต่ก็ต้องมารู้สึกตัวอีกที เมื่อมีเสียงหายใจอยู่ด้านข้าง นัดคิดว่าแนน ขยับมานอนใกล้ๆ จึงพลิกตัวกลับมาทางที่แนนนอนอยู่ แต่พอพลิกตัวกลับมา เมื่อนัดลืมตาขึ้น สิ่งที่เขาเห็นนั้น ทำให้เขาแทบช็อก เมื่อเขาได้เห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่ซีดเผือก และมีผมยาวลงมาคลุมใบหน้า หญิงสาวนั้นมีดวงตาที่โต แต่ มีเลือดไหลออกมาจากตา ใบหน้าของหญิงสาวนั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ใบหน้าของนัดขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เลื่อนเข้ามาใกล้นั้น สภาพใบหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากซีดเผือก ก็เริ่มบวมและมีน้ำเหลืองไหลออกมา จนกระทั่งเริ่มเน่าเฟะ และลูกตาไหลทะลักออกมาจากเบ้า และก็ห้อยอยู่ที่ใบหน้าอย่างนั้น นัดได้แต่นอนมองดูด้วยความกลัวสุดขีด กลัวจนกระทั่งขยับตัวไม่ได้ จนสุดท้ายเขากั้นใจตะโกนออกมา ช่วยด้วยผีหลอก นัดตะโกนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นใกล้เข้ามาทุกที จนกระทั่ง แก้มแทบจะแนบแก้มของนัดแล้ว นัดกลัวจนตัวสั่น แล้วบอกออกไปว่า อย่ามาหลอกกันอีกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ ใบหน้าของหญิงสาวนั้น มีรอยยิ้มออกมาแล้วค่อยๆเลือนหายไป นัดเหงื่อท่วมไปทั้งตัว ทั้งๆที่แอร์ยังเปิดอยู่ เขานอนหลับตาสักพักใหญ่ๆจนสติกลับมาเหมือนเดิม นัดหยิบโทรศัพท์เพื่อมาดูเวลา ซึ่งตอนนั้นก็ประมาณตีสี่แล้ว นัดรู้สึกว่านอนไม่หลับแล้ว จึงเดินไปเปิดไฟ แล้วนำโทรศัพท์มานั่งเล่นอยู่ที่เตียง นัดหันไปมองที่แนน ซึ่งยังนอนหลับอยู่ ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะเหมือนแนนจะนอนและละเมอพูดอะไรบางอย่าง นัดเอียงหูเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังว่าแนนพูดอะไร อย่าลืมสัญญานะ เสียงพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น เป็นเสียงที่แผ่วเบา และเย็นยะเยือกจนเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง นัดเห็นท่าไม่ดี จึงเขย่าตัวแนนเพื่อที่จะปลุกให้ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งนัดพลิกตัวแนนหันกลับมา นัดก็ต้องตกใจสุดขีดอีกครั้ง เมื่อใบหน้าที่หันมานั้นไม่ใช่แนน แต่กลับเป็นหญิงสาวที่นัดฝันเห็นนั่นเอง เป็นใบหน้าที่เน่าเฟะตาหลุดออกจากเบ้า และประโยคเดิมที่เขาได้ยินก็คือ อย่าลืมสัญญานะ นัดหลับตาปี ยกมือขึ้นไหว้ แล้วพูดว่า อย่ามาหลอกผมอีกเลย เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้ ผมไม่ลืมแน่นอน จนกระทั่งนัดสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะแนนเขย่าตัวให้ตื่น แนนก็ถามนัดว่าเป็นอะไร นอนตัวสั่น พูดเพ้ออะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย นัดลุกขึ้นมานั่งเหงื่อท่วมตัว นัดนั่งสักพักหนึ่งตั้งสติ และคิดทบทวนถึงความฝันที่เกิดขึ้น นัดคิดอยู่ในใจ นี่เขาฝันซ้อนในฝันอีกทีหนึ่ง แต่ในฝันของเขากลับเจอวิญญาณ ตนเดียวกัน มันคงไม่ใช่เรื่องปกติแล้วแหละ นัทจึงเล่าความฝันที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้แนนฟัง แนนก็บอกนัทกลับมาว่า แนนก็ฝันเหมือนกัน แต่ฝันเห็นแค่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาในห้อง มายืนที่ปลายเตียง แล้วบอกแนนว่า ช่วยทำบุญไปให้เขาด้วยนะ ทั้งคู่จึงตัดสินใจว่า ตอนเช้าจะออกไปทำบุญใส่บาตรให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น เวลาผ่านมาจนกระทั่งหกโมงเช้า ทั้งคู่จึงได้เตรียมตัวกันออกไปที่ตลาดเพื่อซื้อของไว้สำหรับทำบุญและทำสังฆทาน เมื่อทั้งคู่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้หญิงสาวคนนั้นแล้ว ทั้งคู่ก็ได้กลับมาถึงที่พัก และกินอาหารเช้าตามปกติ หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จ ทั้งคู่ก็เก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ ในระหว่างที่เคลียร์ค่าใช้จ่ายอยู่นั้น นัทก็ได้ถามพนักงานไปว่า น้องๆ พี่ถามอะไรหน่อย ไอ้ห้องที่พี่พักเนี่ย เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม พี่ถามจริงๆนะ พนักงานก็ทำท่าตกใจแล้วก็อ้ำอึ้ง นัทจึงพูดซ้ำออกไปว่า เจอมาแล้ว พี่แค่อยากรู้ว่า ในห้องเนี้ยเคยเกิดอะไรขึ้น พนักงานก็เล่าด้วยเสียงเบาๆว่า ห้องนี้เคยเกิดเรื่องอยู่ครับพี่ มีผู้หญิงมานอนเสียชีวิตอยู่ในห้องโดยที่ไม่รู้สาเหตุ แต่หนูรู้แค่ว่า เป็นผู้หญิงชื่อพิมพ์ อายุยังไม่มากเลย และดูเหมือนว่าจะทำงานอยู่ที่แถวหัวหินด้วย หลังจากเคลียร์ค่าใช้จ่ายเสร็จ นัทกับแนน ก็ขนของขึ้นรถและกลับบ้าน นัทคุยกับแนนถึงเรื่องฮันนีมูนครั้งนี้ รู้สึกฮันนีมูนของเราในครั้งนี้จะมีครบทุกรสชาติเลยนะแนน ทั้งสนุกทั้งมีความสุข และมีความสยองปนด้วยนิดๆ ทั้งคู่ก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน ครับ แล้ว อี พี หนึ่งก็จบไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ